ยุคแรกอะทุกคนเราเรียกเกมว่าวิดีโอเกมและนับตั้งแต่วิดีโอเกมเริ่มเนี่ยมันก็กลายเป็นสื่อกระแสหลักตั้งแต่ยุค eighties แล้วค่ะ เด็กๆแต่ละ gen เขาจะมีเกมในดวงใจที่เติบโตมาพร้อมกันต่างออกไปใช่ปะ Gen Y ก็จะเติบโตมาพร้อมกับ Final Fantasy Ragnarok Online รุ่นถัดมา Gen Z โตมากับ Minecraft ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเกมเมอร์สายหน้าเหลี่ยมทั้งหลายเลยนะคะ จะไปรวมตัวกันอยู่ในนั้น ปัจจุบัน Gen Alpha หนีไม่พ้น Roblox ค่ะ เกมที่คุณพ่อคุณแม่ยุคนี้จะต้องรู้จักเป็นอย่างดี บางคนอาจจะยอมให้ซื้อการ์ด Roblox gift card ในการเติมเงิน บางคนอาจจะไม่ยอมหรือไม่ให้เล่นเลยด้วยซ้ำแต่คลิปนี้ซีจะมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าทำไมเด็กๆถึงชอบเล่น Roblox กันจังเลยอะเกมนี้โด่งดังได้ยังไง รวมไปถึงผู้ปกครองควรจะเล่นเกมนี้กับลูกยังไง แต่ซีไม่ได้เล่าเรื่องนี้คนเดียวนะ วันนี้จะพาไปฟังความเห็นของคนในวงการอย่างลุงพี-ภควัต ลือพัฒนสุขนะคะ เกมแคสเตอร์ชื่อดังในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันเขาก็โฟกัสกับการสร้างเกมใน Roblox ด้วยอ่ะพอมีเกมปั๊บเนี่ยก็เริ่มมีทางทำรายได้ต่างๆนะคะ ซึ่งช่องเขาคือช่องลีพุงนะคะ ก่อนที่จะไปเจอเขาก็กดติดตามกันได้ แต่กดติดตามช่อง ceemeagain ก่อนนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ซีและทีมงานทำคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ มนุษย์เราเนี่ยนะคะอยู่กับความคิดสร้างสรรค์และก็จินตนาการกันมาตั้งแต่เล็กๆ ถ้าเราสังเกตเด็กส่วนใหญ่จะชอบเล่นอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นส่วนประกอบในนั้น เช่นทำกล่องให้กลายเป็นปราสาท สร้างฐานทัพลับอยู่ในบ้าน ไปจนถึงการต่อบล็อกไม้ต่อเลโก้ให้กลายเป็นสรรพสิ่งต่างๆตามหน้ากล่อง นักจิตวิทยาเด็กอย่างดรมาร์ซี่วิลลาร์ดนะคะ เขาบอกว่าการเล่นเชิงสร้างสรรค์นะเป็นส่วนสำคัญของวัยเด็ก ผู้ปกครองควรสนับสนุนให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์จะได้เปิดโอกาสสู่ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของเด็ก เวลาเราบอกว่าอย่าวาด อย่าทำ อย่าปั้น อย่าเล่น ของพวกนี้ค่ะ เป็นจุด full stop ที่ทำให้น้องๆเขารู้สึกว่าตัวเองต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรอบ ของเล่นแบบเลโก้ก็เลยได้รับความนิยมมาตลอดกาลข้ามมาสู่ยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยังเล่นกันอยู่ ซึ่งตอนนี้ Roblox เนี่ยก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่เด็กๆคิดเล่นกันสุดๆ เล่นกันเป็น community เล่นกันแบบชักชวนเพื่อนเล่นใครไม่เล่นต้องมาร้องไห้ขอให้เล่นกันเลยทีเดียวค่ะ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ
ตัว Roblox เองเนี่ยมีคำสโลแกนหรือว่าตัวเป็นคำโปรโมทของเขานะครับ motto ของเขาก็คือตัว powering imagination คือเหมือนกับว่าส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ไปในตัวอยู่แล้ว เป็นแพลตฟอร์มที่เต็มไปด้วยเกมหลากหลายเกมที่เราเข้าไปแล้ว เราจะเลือกเล่นเกมแนวไหนก็ได้ ไม่ได้เพียงให้คนมาเล่นอย่างเดียว แต่ก็ทำให้คนเนี่ยมาสร้างสรรค์ผลงานได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างเกมบนแพลตฟอร์ม Roblox หรือว่าสร้างในเรื่องของเสื้อผ้าอวตารหรือว่าเป็นของ user generate content หรือที่เรียกว่า ยู จี ซี อย่างเช่นหมวกของสวมใส่ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการจุดประกายให้กับเด็กหลายๆคน อย่างตอนเด็กๆเราเองก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการที่เราจะวาดรูปลงกระดาษถูกต้องไหมครับ วาดรูปของนู่นนี่นั่น แต่ว่าในตัว Roblox เองเราก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นออกมาเป็นไอเทมลงมาในเกม หรือว่าในแพลตฟอร์มได้ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ มามา Introduction to Roblox ค่ะ คุณรู้จัก Roblox ดีหรือยัง เกมมันมีตั้งแต่การปราบมังกร ขับรถแข่งไขปริศนา ปกครองโรงเรียน ถ้าคุณฝันได้ คุณก็น่าจะเล่นได้หรือสร้างมันขึ้นมาได้เองเช่นกัน แล้วเราทำอะไรได้บ้างใน Roblox หรือลูกเราทำอะไรอยู่บ้างใน Roblox Roblox มี สอง ด้านใหญ่ ๆ ด้วยกันคือการเล่นและการสร้างค่ะ ตัวละครของตัวเราหรืออวตารเราเนี่ยจะสามารถกระโดดเข้าสู่เกม สาม มิติที่แบบโอ้โหดูคึกคืนมากเลยค่ะ ครอบคลุมทุกแนว ขับรถผจญภัยต่อสู้คือได้หมด คุณสามารถจะไปสร้างโลกใหม่เองก็ได้ค่ะ โดยใช้เครื่องมือของ Roblox ซึ่งต้องใช้คอมนะ อันนี้เป็น Mac หรือว่าเป็น พี ซี หรือโปรแกรม Roblox Studio ซึ่งฟรีค่ะ โปรแกรมนี้จะช่วยให้เด็กสร้างโลกของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้พื้นฐานของการเขียน coding การออกแบบเกม แล้วก็กราฟิก สาม มิติ คุณจะไม่แปลกใจเลยบางทีอะลูกไม่ได้นั่งเล่นเกมที่ดูแล้วกราฟิกสวยนึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นเกมเด็กที่เด็กทำและให้เด็กเล่น Roblox นั้นเริ่มพัฒนาในปี สองพันสี่ โดย สอง วิศวกรซอฟต์แวร์ที่ชื่อเดวิดบาซูกี้นะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วก็อีริกแคสเซิลผู้ล่วงลับ จากแนวคิดที่ว่าเขาอยากสร้างโปรแกรม Sandbox Physics ตัวหนึ่ง ที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยสร้างเนื้อหาตัวเองขึ้นมาเองเป็นหลัก Roblox ประสบความสำเร็จขนาดไหนก็ต้องเรียกว่าในกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ปีนี้ Roblox รายงานว่ามีผู้เล่นเฉลี่ย แปดสิบห้าจุดสาม ล้านคน เยอะกว่าจำนวนประชากรประเทศไทยอีกนะคะ แล้วทำไมผู้เล่นจำนวนมาก ถึงอยากเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นเป็นผู้สร้างอะ
ต้องเท้าความเหมือนว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยก็เป็นผู้เล่นมาก่อนทุกคนก็เป็นผู้เล่นเกมกันมาก่อนแต่มีจุดส่วนหนึ่งที่ในชีวิตเราเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอยากลองสร้างดูแต่ตรงคำถามนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ได้คำตอบบางคนอาจจะได้คำตอบเพราะว่าเขามีไกด์แนะนำแนวทางถ้าเกิดว่าเป็นเรายุคสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากสร้างเกมสักเกมหนึ่งปุ๊บเราก็อาจจะได้โดนผู้ใหญ่ถามว่าเก่งคณิตไหมทำคอมเป็นหรือเปล่า ซึ่งพอเขาตอบคำถามตรงนี้มาเนี่ยการที่เราจะไปทำในจุดนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ละแต่พอมาในยุคนี้เนี่ยตัว tools หรือว่าตัวเครื่องมืออำนวยแล้วก็เรามีฟีเจอร์เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยมันก็ทำให้เด็กๆเข้าสู่กระบวนการการสร้างได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วเข้าถึงได้ได้ไวได้เร็วยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราจึงไม่แปลกเลยที่เราจะเห็นนักพัฒนาเกมหรือว่า Indie Developer เนี่ยอายุประมาณสิบขวบก็มีสิบเอ็ดขวบก็มีสิบสองขวบก็มีเพราะว่าตัวตัว tool พวกนี้ก็เปิดโอกาสให้กับเด็กๆจากผู้เล่นมาเป็นผู้สร้างเพราะตัว Roblox เองเนี่ยเดิมทีก็เป็นตัวซอฟต์แวร์ในการทดลอง Physics Engine แต่พอทำไปทำมาปุ๊บเขาก็อยากที่จะทดลองอ่าลองใส่ mechanic ของเกมเข้าไปดูถ้าเกิดว่าใส่ตรงนี้ไปแล้วผู้เล่นจะเป็นยังไง react เป็นยังไงมันก็เลยจากหลากหลายความคิดเนี่ยก็ก่อเกิดให้เป็นตัว Engine แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มแล้วก็มีเกมหลากหลายเกมขึ้นมา
ปี สองพันยี่สิบสี่ กวาดรายได้ไป สามพันหกร้อยหนึ่ง ล้านเหรียญหรือราว หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท โอ้โห ผู้เล่นกว่าครึ่งอายุต่ำกว่า สิบหก ปีค่ะ แน่นอนล่ะค่ะ ว่าพอเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ ก็จะมีเด็กเล่นจำนวนมหาศาลเลยค่ะ Roblox ก็เลยย่อมตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงเด็กได้ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณรู้ไหมว่า Roblox เพิ่งยกเครื่องความปลอดภัยของตัวเองครั้งใหญ่ โดยเฉพาะการปกป้องเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีในหลายส่วน เช่นการเพิ่มระบบควบคุมระยะไกล ให้กับผู้ปกครองสามารถดูรายชื่อเพื่อน จัดการเวลาในงานหน้าจอ รวมถึงการดูแลแชทได้ รวมกับมาตรการใหม่ที่เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีจะไม่สามารถส่ง direct message ได้นะคะ และจำกัดการเข้าถึงเนื้อหาต่างๆ ดูจากระบบปฏิบัติการ iOS ใน iPhone จะเห็นว่า Roblox สินะคะ ติดชาร์ต number one ก็คือเป็นแอปเกมอันดับหนึ่งในรูปแบบของ Adventure Game และที่สำคัญเลยก็คือเขาเขียนค่ะว่าต้องเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป สิบสอง บวก แต่ซิไม่เชื่อว่าเด็กที่เล่นอยู่เนี่ยจะอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปทุกคน เพราะว่าแม้แต่เด็ก จี วัน เด็กป หนึ่ง เนี่ย หลายๆคนยังบอกเลยว่าแม่ครับ ขอเล่นเกม Roblox หน่อยครับ แล้วอย่างนี้ทำยังไงคะ แปลว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องใจแข็งมากๆ นอกเหนือจากนี้นะคะ เวลาที่จะดาวน์โหลดเกมอะไรสำหรับเด็กๆเล่นเนี่ยอาจจะต้องไล่เข้ามาดูด้วยว่าเขาเก็บข้อมูล Data ที่ไปลิงก์กับข้อมูลเราในเครื่องอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเห็นเลยว่ามีทั้งเรื่องของการ purchase หมายถึงว่าสามารถซื้อไอเทม ซื้อเกมเพิ่มเติม เพราะว่า Roblox เนี่ยมันเป็นเกมใหญ่เป็นแพลตฟอร์มเกมใหญ่ แล้วก็มีเกมเล็กๆ ย่อยๆ อยู่ในนั้นในจำนวนมากที่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูรายละเอียดพวกนี้ มีการเชื่อมต่อกับ location มีการเรียกดูข้อมูล user content นะคะ search histories user data เอาไปวิเคราะห์ด้วย ยังไม่วายทุกคน ก็มีรายงานวิจัยจากบริษัท Revealing Reality ในสหราชอาณาจักรออกมาบอกว่า Roblox เนี่ยมีพื้นที่เสี่ยงสำหรับเด็กอยู่ดี ก็พบว่าบัญชีเด็กเนี่ยยังสามารถสื่อสารกับผู้ใหญ่บนแพลตฟอร์มได้อยู่ หรือสามารถเข้าถึงเนื้อหาที่มีลักษณะเกินกว่าวัยของตัวเองได้
เพราะทุกๆเกมมันก็มีโซเชียลซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะห้ามลูกให้ไม่ให้เจอสิ่งนั้นได้ แต่ถ้าเกิดเจอแล้วเราจะรับมือยังไงมากกว่าต่อจากนั้น แล้วเราจะสอนลูกยังไงให้ว่าเฮ้ยไอ้แบบเนี้ยมันไม่ดีนะ แบบนี้มันผิดนะ เราจะสอนลูกบอกลูกยังไง เพราะทุกๆเกมมันก็มีเหมือนกัน ถามว่า Roblox มันมีไหมมันก็มีในเรื่องของการที่ว่ามีคนพยายามที่จะมา grooming child grooming คือการที่จะมาคุยกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือว่าพรากผู้เยาว์เนี่ยมันพบเจอได้เยอะมันไม่ได้เป็นแค่เกมแค่ Roblox อย่างเดียว เกมอื่นก็มีแต่ว่า Roblox เนี่ยมันเข้าถึงกับเด็กได้ได้มากที่สุด ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนต้องพึงระวังเป็นพิเศษ ถ้าอยู่ดีๆปุ๊บร้อยวันพันปี จากปกติคุยกับเราตลอดอยู่ดีเฮ้ยไม่คุยไปเงียบไปคุยกับในโซเชียลก็ต้องดูว่าเขา interact ยังไงเขาคุยอะไรเกมที่เขาเล่นเขาเล่นแบบไหน ถ้าเกิดว่าเราได้ยินปุ๊บเราก็พยายามที่จะค่อยๆสอน อบรมเขาอันดับแรกไม่ใช่ห้ามเพราะว่าการที่เราห้ามลูกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเพราะเราเคยเป็นเด็กมาก่อนเราคงจะเข้าใจดีว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งทำเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ห้ามแต่เราบอกว่าเอ้ยมันไม่ดีเป็นยังไงเหมือนเกลือจะรู้ได้ไงว่าเค็มถ้าไม่ได้ชิมเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นด่านทดสอบโซเชียลในยุคปัจจุบันที่เด็กต้องเจอของเราในยุคสมัยก่อนเราก็เจอในรูปแบบที่เอ้ยเราเจอคุยใน เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงเราไม่รู้โดนแบบขโมยบัตรเกมไปเติมเราก็เคยเจอเราตระหนักเราถึงรู้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพอในยุคนี้เราก็ต้องทันรู้ทันให้ถึงโซเชียลในเมื่อมันไม่ได้มาในแบบเหมือนเมื่อก่อนที่เราเจอถ้าเกิดว่าผู้ปกครองดูคลิปนี้อยู่เนี่ย แล้วเข้าใจบุตรหลานว่าเล่นเกมเกมยังไงมันเป็นอะไรที่โหสวรรค์ของเด็กเพราะว่าเราเป็นเด็กคนหนึ่งเติบโตมาด้วยที่ ผู้ปกครองบางท่านไม่ได้เข้าใจเรื่องเกมซึ่งเราต้องแบบฝ่าฟันตรงนั้นมาเยอะซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเจอแต่ว่าถ้าเกิดว่าในยุคนี้ผู้ปกครองเข้าใจเห็นว่าลูกเล่นเราก็ดูว่าลูกเล่นอะไรแล้วก็ตามลูกไปว่าเอ้ยเกมที่ลูกเล่นเป็นยังไง เจออะไรรับฟังปัญหาเขาเนี่ยนี่คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าสำคัญที่สุด
ถ้าพ่อแม่คนไหนยังไม่สบายใจกับ Roblox คุณเดวิด บาซูกี้เนี่ยนะคะ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งเขาให้คำแนะนำง่ายๆเลยว่า อย่าให้ลูกเล่น อ้าว <laughs> บอกให้คนไม่มาเล่นแพลตฟอร์มตัวเองแปลกว่าเขาบอกไม่ต้องให้ลูกเล่น Roblox เพราะเขาเชื่อว่าผู้ปกครองจะตัดสินใจเรื่องนี้ได้ ว่าจะให้เล่นหรือไม่ให้เล่น สื่อเป็นนัยๆว่า คือเขาก็ทำเต็มที่แล้วแหละ แต่พ่อแม่ก็ถ้าคุณไม่สะดวกสอดส่อง คุณต้องไม่ให้เขาเล่น ไม่ปล่อยให้เขาอยู่กับ Roblox โดยที่คุณไม่ดูแล คืองี้นะพอซีฟังซีก็มีความรู้สึกว่าตัวซีเองก็เล่น Roblox นะคะ Roblox เนี่ยเหมือนของเล่นยุคนี้ เป็นเกมในยุคนี้ที่เด็กๆอ่ะเขาแบบเข้าไปเจอเพื่อนที่นั่นกัน ข้อดีของเขาก็คือเขาส่งเสริมการเรียนรู้ตามทักษะโลกปัจจุบัน อย่าว่าแต่เด็กที่ติดเกมเลยค่ะ บางทีพ่อแม่หรือผู้ใหญ่อะค่ะ เวลามาบอกซีว่าทำยังไงดีลูกติดเกมซีก็จะถามว่าแล้วคุณเคยลองเล่นเกมดูหรือเปล่า ยากเหมือนกันนะคะ ขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเล่นเกมเรายังหยุดเล่นยากเลยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเราเอาใหม่ ถ้าเรามองเห็นทั้งข้อดีข้อเสียแล้วเราสามารถอยู่กับมันได้ ออกกฎออกกติกาได้ว่าเล่นได้เท่าไหร่ อะไรที่เล่นได้อะไรที่เล่นไม่ได้ ไปตามวัยของเขา ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่บนวิจารณญาณที่แบบเปิดใจด้วยเนาะในการที่เข้าใจเกมว่ามันมีคนที่ทำรายได้จากเกม มันมีคนที่เป็นมิจฉาชีพอยู่ในเกม และมันก็มีเวลาของลูกหลานของเรารวมไปถึงคนที่เรารักอยู่ในเกมนั้นจำนวนมาก ดังนั้นก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าเราควรจะทำความเข้าใจเกมนี้ให้ลึกยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเคยเจอปัญหากับ Roblox ลูกเล่น Roblox ยังไงให้มัน positive หรือว่าแบบหารายได้ได้ เขาสามารถมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้วิดีโอกันเยอะๆนะคะซีก็อยากลองอ่านหลายๆเคสเหมือนกัน ทุกๆคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะ จะถูกเอามาคิดแล้วก็พัฒนาเป็นวิดีโอถัดๆไปของซี ดังนั้นอย่าลังเลที่จะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ซีก็อยากจะขอรับฟังคอมเมนต์จากทุกๆคนเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปค่ะ